สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ทัพดาวทองทีมชาติเวียดนามได้รับข่าวดี เมื่อรัฐบาลอนุมัติให้ใช้รังเหย้าของตัวเอง ในศึกคัดบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย แม้ว่าสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ยังไม่ทุเลา สมาคมฟุตบอลทีมชาติเวียดนามยืนยันว่าสามารถใช้สนามเหย้าของตัวเองลงเล่นในฐานะเจ้าบ้าน ในศึกบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สาม ได้แล้ว ท่ามกลางการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่าทีมชาติเวียดนามอาจต้องหาสนามกลางในภูมิภาคอาเซียน เพื่อใช้เป็นรังเหย้าชั่วคราว ในการลงเล่นโปรแกรมฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชีย สิบสอง ทีมสุดท้าย ที่มีคิวเปิดฉากฟาดแข้งในเดือนกันยายนนี้ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศยังมียอดติดเชื้อเพิ่มมากขึ้น โดยหนึ่งในนั้นมีสนามราชมังคลากีฬาสถาน รังเหย้าของทีมชาติไทยอยู่ในลิสต์พิจารณาดังกล่าว อย่างไรก็ตามสมาคมฟุตบอลเวียดนามพยายามหารือกับทางรัฐบาล รวมถึงทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เพื่อหาทางออกเกี่ยวกับเรื่องนี้ เนื่องจากต้องวางแผนและขั้นตอนเกี่ยวกับโปรแกรมเหย้าทุกนัดให้กับฟีฟ่าและ เอ เอฟ ซี ภายในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ ล่าสุดแฟนบอลทีมชาติเวียดนามได้รับข่าวดี เมื่อสมาคมฟุตบอลเปิดเผยว่ารัฐบาลอนุมัติให้ทีมใช้รังเหย้าของตัวเองลงเล่นในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สาม โดยให้อยู่มาตรการการควบคุมการแพร่ระบาดอย่างเคร่งครัด การที่ทีมชาติเวียดนามสามารถลงเล่นในบ้านได้ในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สาม จะมีส่วนช่วยให้ประเทศมีชื่อเสียงและรักษาภาพลักษณ์ในเรื่องของการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นอกจากนี้ยังมีส่วนช่วยให้กับทีมชาติเวียดนามมีการเตรียมทีมที่ดีเพื่อเพิ่มโอกาสบรรลุเป้าหมายในการแข่งขันครั้งนี้ สำหรับทีมชาติเวียดนามผ่านมาเล่นในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ มีโปรแกรมลงประเดิมสนามด้วยการบุกไปเยือนซาอุดิอาระเบียในวันที่ สอง กันยา ก่อนกลับมาเล่นในบ้านพบกับออสเตรเลียในวันที่ เจ็ด กันยา โดยสนามเหย้าที่จะใช้แข่งขันจะมีการประกาศให้ทราบในภายหลังฮวางโดยอนอดีตแข้งทีมชาติเกาหลีใต้ชุด ยู ยี่สิบ ปีออกมาเปิดเผยว่าผมแจ้งเกิดได้เพราะปาร์คฮังซอ พร้อมพูดถึงการลุยต่างแดนครั้งแรกในวัย สามสิบ ปี ฮวางโดยอนเริ่มต้นเส้นทางฟุตบอล โดยเขาเริ่มวงการตั้งแต่อายุ สิบสอง ปี มีโค้ชคนแรกชื่อปาร์คฮังซอ เฮดโค้ชที่ปลุกปั้น นักรบดาวทองเป็นผู้ปลูกปั้น นอกจากนี้ตัวเขายังมีดีกรีเป็นตั้งแต่ดาวรุ่งของทีมชาติเกาหลีใต้ ชุดลุยฟุตบอลโลกรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีที่โคลัมเบีย และทีมชาติเกาหลีใต้รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสอง ปีในรายการ เอ เอฟ ซี Asian Cup สองพันสิบสาม พร้อมกันนี้ยังเคยค้าแข้งให้กับทีมซูวอน เอฟ ซี ในปี สองพันสิบแปด ปีเดียวกับกาก้า วูกึนยอง กองหน้าวัย สามสิบ ปีที่ค้าแข้งในไทย และเป็นต่างชาติที่ยิงประตูในลีกไทยครบ หนึ่งร้อย ลูก ซึ่งขาดอีกเพียง สี่ ประตูเท่านั้น นั่นทำให้ทั้งคู่ผนึกกำลังให้กับสุโขทัย เอฟ ซี สโมสรต้นสังกัดปัจจุบันในประเทศไทย เชื่อว่าน่าจะสร้างความน่าตื่นตาตื่นใจ และสร้างสรรค์เกมทั้งบู๊และบุ๋น สไตล์กุนซือของทีมอย่างเดนิสอามาโต้ให้กับแฟนบอลได้อย่างแน่นอน ล่าสุดฮวางโดยอนออกมาเปิดใจครั้งแรกต่อการย้ายทีมครั้งนี้ หลังจากที่ตลอดการค้าแข้ง สิบเอ็ด ปี ไม่เคยออกจากประเทศเกาหลีใต้เลยสักครั้งว่า ผมตอบรับเข้าร่วมทีม และนี่เป็นครั้งแรกที่ย้ายมาเล่นในต่างแดน ที่ประสบการณ์แตกต่างออกไป ก่อนหน้านี้ผมเล่นฟุตบอลที่เกาหลีใต้มาตลอด แต่ผมเคยมีโอกาสมาสัมผัสฟุตบอลของประเทศไทยบ้าง ตอนที่เข้าร่วมการแข่งขันรายการ Kings Cup เมื่อหลายปีก่อน และทีมมารวมตัวฝึกซ้อม หลังจากนั้นผมได้มาฮันนีมูนกับภรรยาผมเมื่อสี่ปีที่ผ่านมา ซึ่งผมมีความทรงจำที่ดีมากๆกับประเทศไทย เป็นความน่าสนใจและท้าทายอย่างยิ่ง หลังจากที่เซ็นสัญญาเข้าสู่ทีม ได้ลงซ้อมกับเพื่อนๆ ทุกคนมีความเป็นมืออาชีพ มีศักยภาพที่จะพิชิตเป้าหมาย อีกทั้งต้นสังกัดใหม่ของผมคือทีมที่แข็งแกร่งมากๆทีมหนึ่ง ผมเริ่มต้นเล่นฟุตบอลกับสโมสรชูนัมดากอน ทีมในลีกสูงสุด ต่อมาในปี สองพันสิบสาม ผมย้ายไปเล่นให้กับเจจูยูไนเต็ด ก่อนถูกปล่อยยืมตัวไปเล่นให้กับโซอีแลนด์ เอฟ ซี ฮันซานมุงกุงวา และในฤดูกาล สองพันสิบแปด ย้ายไปอยู่กับสโมสรซูวอน เอฟ ซี และเล่นให้กับสโมสรแทจอนทิติเซน ยอมรับว่ากว่าจะถึงจุดนี้ การแข่งขันในเคลีกใครๆก็รู้ว่าต้องทุ่มสุดตัว ผมต้องใช้ความพยายามสูงมาก บวกกับความโชคดี อีกทั้งมีคติที่ว่าต้องพยายามให้ดีที่สุด และต้องพยายามไปจนกว่าจะถอดรองเท้าสตั๊ดออก ทำให้ผมมีผลลัพธ์ความทุ่มเทที่ยอดเยี่ยม เมื่อถามถึงโลกฟุตบอลในวัยเด็ก เซนเตอร์แบ็กพ่อลูกอ่อนกล่าวว่า ต่างจากตอนนี้มาก เพราะตอนนั้นเล่นเพื่อความสนุก แต่ตอนนี้ฟุตบอลคือความรับผิดชอบ ผมได้แรงบันดาลใจที่จะเป็นนักกีฬาอาชีพ นักกีฬาทีมชาติ เมื่อครั้งที่นั่งดูเกมการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันสอง ที่เกาหลีใต้ เป็นเจ้าภาพร่วมกับญี่ปุ่น ตอนนั้นผมอยากเป็นกองหน้ามากๆ โดยมีโค้ชฮวางซุนฮงเป็นต้นแบบ แต่ตำแหน่งของผมตอนนี้คือแนวรับ ผมขอเป็นกองหลังที่แข็งแกร่งมากกว่า ฮวางโดยอนทิ้งท้ายถึงแฟนคลับชาวไทยด้วยว่า ผมและเพื่อนร่วมทีม พร้อมจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด เพื่อสุโขทัย เอฟ ซี และแฟนบอล ขอให้แฟนบอลสนับสนุน เพราะกำลังใจจากแฟนบอลคือแรงผลักดันที่ยิ่งใหญ่ และสำคัญมากๆ โตโน่โมเดล ทำไมกลยุทธ์การตลาดถึงดึงดารามาค้าแข้งยังใช้ได้อยู่กับลีกไทย โตโน่ภาคินคือหนึ่งในผู้เล่นรายใหม่ของราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ที่ถูกส่งลงทะเบียนรายการ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่ม ชื่อของเขาอาจไม่ถูกสื่อมวลชนตีข่าวนำเสนอ หรือพูดถึงเลยในโซเชียลมีเดีย หากเขาประกอบอาชีพเป็นดังนักกีฬาเหมือนเพื่อนร่วมทีมคนอื่น แต่ผู้คนให้ความสนใจ เพราะโตโน่เป็นบุคคลที่มีผู้ติดตามใน ไอ จี มากถึง สองจุดสาม ล้านผู้ใช้งาน มีชื่อเสียงมาจากการเป็นดารานักร้องนักแสดง อันที่จริงการดึงเอาเซเลบริตี้คนดัง ศิลปินดารามาเล่นให้กับฟุตบอลในทีมลีกไทยไม่ใช่หน้าเรื่องแปลกใหม่อะไร ย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ในยุคสมัยที่ศรรามเทพิทักษ์โด่งดังสุดขีดจากการแสดงภาพยนตร์ ละครและร้องเพลง เจ้าของเพลงฮิต จุ๊บ ที่เคยถูกทาบทามจากสโมสรทหารอากาศ ซึ่งเป็นทีมยักษ์ใหญ่แห่งการลูกหนังไทยยุคนั้น และได้เซ็นสัญญาให้มายืนล่าตะข่ายในตำแหน่งศูนย์หน้า เช่นเดียวกับศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง ช่วงที่เขามีชื่อเสียงจากการเป็นเจ้าของบทบาท พี่แท่งก็ได้มีโอกาสแวะเวียนมาเล่นฟุตบอลลีกกับหลายทีม อาทิเช่น ธนาคารกรุงเทพพาณิชยการ บี ซี เทโรศาสนะ สมุทรปราการ เอฟ ซี และ เอฟ ซี ระยองเป็นต้น อย่างไรก็ตาม กระแสตอบรับจากคอลูกหนังยุคใหม่กลับไม่ได้รู้สึกอินกับดีลของโตโน่สักเท่าไหร่ หลายคอมเมนต์จับไตได้ว่าเป็นเหตุผลด้านการตลาดมากกว่าฟุตบอล กลยุทธ์การดึงดาราเข้ามาร่วมทีมในปัจจุบัน ซึ่งเป็นยุคที่ฟุตบอลไทยก้าวสู่ลีกอาชีพเต็มตัวแล้ว จึงถูกมองว่าล้าหลัง ต่างจากสมัยที่หนุ่มศรรามลงเล่นให้กับทหารอากาศ และทั่งศักดิ์สิทธิ์ค้าแข้งให้กับเทโร ที่คนดูฟุตบอลพอจะเข้าใจได้ว่า ถ้าสองนักเตะถูกส่งลงสนาม พวกเขาจะช่วยดึงดูดความสนใจให้คนภายนอกเข้ามาติดตามดูบอลไทยมากกว่าเดิม แล้วเหตุใดราชบุรีมิตรผลถึงงัดเอาไม้นี้ที่คนดูเกมลูกหนังส่ายหน้าและไม่ค่อยอินออกมาใช้ ในช่วงเวลาที่สโมสรกำลังเข้าร่วมการแข่งขันศึกสโมสรชิงแชมป์เอเชีย เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของทีม อันดับที่หนึ่งคงต้องเล่าปูมหลังของตัวราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ก่อน เดิมทีทีมนี้มีภาพลักษณ์ผูกติดกับความเป็นสโมสรตัวแทนจังหวัด พวกเขาไต่เต้าขึ้นมาจากลีกล่างสุดคือดิวิชั่นสองเดิม ก่อนก้าวกระโดดขึ้นสู่ลีกสูงสุดแบบต่อเนื่อง สาม ปี สาม ลีก กลยุทธ์หนึ่งที่ราชบุรีใช้จนประสบความสำเร็จทั้งในและนอกสนาม คือการคว้าตัวนักเตะที่มีภูมิลำเนาเป็นคนราชบุรี ที่อาจกระจายตัวอยู่กับสโมสรอื่น ให้กลับมาค้าแข่งกับทีมบ้านเกิด ไอเดียดึงแข้งสายเลือดคนในจังหวัด เพื่อเน้นขับความเป็นนิยมท้องถิ่นได้ผลอย่างมาก เพราะคนราชบุรีเข้ามาเชียร์ทีมจังหวัดตัวเองอย่างหนาแน่น ตั้งแต่สมัยที่ยังเล่นอยู่ในลีกลากหญ้า และเพิ่มความรักต่อสโมสร สร้างความภาคภูมิใจให้กับตัวนักเตะและทีมของเขา ซึ่งต่อมาแฟนๆเหล่านี้กลายมาเป็นฐานกองเชียร์หลักของสโมสรจนถึงปัจจุบัน เมื่อราชบุรีขึ้นมาเล่นในลีกสูงสุดได้สำเร็จ สิ่งที่ตามมาคืองบประมาณทำทีมที่สูงขึ้น ซึ่งราชบุรีไม่ได้เป็นทีมยักษ์ใหญ่ที่มีเงินถุงเงินถังอยู่แล้ว ดังนั้นการเลือกผู้เล่นสู่สโมสรจึงเริ่มเปลี่ยนไป พวกเขาหันไปให้น้ำหนักกับการดึงนักเตะฝีเท้าดี แต่ไม่ดังมาก บางคนเก่งอยู่ในทีมเล็ก หรือเป็นตัวสำรองที่ไม่ค่อยได้รับโอกาส และน่าจะเข้ากับระบบสโมสรราชบุรีได้ จึงนำเข้ามาสู่ทีม กับอีกส่วนหนึ่งคือการเฟ้นหาดาวรุ่งจากทั้งในและนอกประเทศ ที่ชื่อเสียงยังไม่ดังมาก เพื่อเอามาปลูกปั้นให้เป็นซุปเปอร์สตาร์คนต่อไป เควินดีโรมรัม ปวีทันทเตมี ฟิลิปโรเลอร์ คือตัวอย่างของสามนักเตะที่ราชบุรีไปสเกาตัวมาร่วมทีม และทั้งหมดได้ลงเล่นในไทยลีกกับราชบุรีเป็นทีมแรก ก่อนเวลาต่อมา ทั้งสามจะสามารถพัฒนาตัวเองจนก้าวไปติดทีมชาติชุดใหญ่ได้สำเร็จ ถ้านับนักเตะที่พอจะมีชื่อเสียงอยู่บ้าง ก็คงจะเป็นจักรพันธ์พรใสกับสารวัตรเดชมิตร แต่ก่อนที่ทั้งสองคนจะย้ายมาที่นี่